และเกมนี้ก็เป็นวินาทีที่ผมได้เล่นแรงนะครับขึ้นหนึ่งร้อยยี่สิบดาวนะครับผมเราจะมาดูกันว่าเกมนี้นะครับจะตึงและมันขนาดไหนนะครับผมฝั่งผมเนี่ยมีนักแข่งด้วยนะครับเป็นนักแข่งของฝั่งเวียดนามนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าเกมนี้จะดุเดือดและมันขนาดไหนนะครับผมไปรับชมกันได้เลยครับเจอแต่แฮกเอา อันนี้ก็เจอมันก็เจอทุกคนแหละครับให้ทำไงอ่ะ ผมก็ไม่รู้จะแบบ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
พูดยังไงนะเอาจริงๆเรื่องแฮกอะมันก็เลี่ยงไม่ได้หรอกครับแฮกอะ
Believers of the light shall be saved.
ไม่คิดแง่มันกดไอ้นี่วะล็อกซี่ ชนมาเจ้าไว้แล้ววะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ขึ้นแล้วเราเจอแฮกบ้างไหมตั้งแต่ไม่ค่อยเจอนะ
Blessed.
ส่วนใหญ่จะเจอถ้าเจอก็จะเจอคอนต้นอะตอนที่ไปกดกับพี่อาร์มอะไรอย่างงี้ซะมากกว่าที่เจอนะแต่เล่นมาไม่ค่อยเจอนะแฮกอะ นี่เจอฟรีแล้ววะ อะไรวะเนี่ย เฮ้ยทำไมมันห้าวงั้นวะ
โจมตี
มันจบบนไม่ใช่เหรอโอ้มันจบบนนี่หว่าว่าแล้วทำไมมันห้าว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้รีเชตไอ้มันที่มันเล่นอย่างเงี้ยมันคือมันเห็นออฟมันเป็นล็อกซี่ได้หรอมั้ง
ถอย
เพราะบางทีผมก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจขนาดนั้นเอาตรง นี่ก็โดนแก้ปะเนี่ย โอ้โดนแก้จริงด้วยวะ ไม่น่าเล่นเลยตายปะสวยเพื่อน โดนแก้ว่ะได้แต่ทำใจใช่ครับมันก็ถ้าเจอก็พยายามส่ง report ก็ได้นะครับถ้าเจอนะ แต่อย่าไปซื้อโปรมาเล่นตามๆกันนะทุกคนมันไม่สนุกนะครับเล่นโปรอะเชื่อผมเถอะ มันหลอดจะตาย
ถูกโจมตี
มวยนี่มันหาแก้นะ
รวมตัว
An enemy has been defeated.
skill สอง ยังไม่พร้อม
Believers of the light shall be saved.
วิช็อปสองวิจับสวย
An enemy has been defeated.
Everyone shall
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ตายละ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
Your team has destroyed a tower.
เนี่ยได้มันได้เราได้ฟ้าป่าวะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไม่ได้เช็คอะ อ๋อเราได้เราได้ อุ้ย เวอร์
Ultimate.
กี่แล้วครับพี่เออร้อยสิบเก้ามาครับ
รีบไปกันป้อมก่อน
เออบนมีเวฟอะ
The light shines.
โจมตีป้อมศัตรูเลย รวมตัว
แล้วแม่งไม่มากันเลยอะไรวะเนี่ย
กำลังไป
Shall assist in thine execution. Try fleeing me!
รวมตัว ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Everything is blessed by the light.
เฮ้ยแล้วบนนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตีโจมตี
Dragon has been defeated. Greater art
อะไรวะเนี่ยให้กูแก้เวฟรัวๆเลย
than the creation of
An enemy has been defeated.
The light shines.
รวมตัว รวมตัว ถอย skill ultimate ยังไม่พร้อม
Is blessed by the light.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
มวยมันอยู่บนปะเนี่ย เดี๋ยวมันหาแก้เดมวยอะ
Desist!
skill สองยังไม่พร้อม
ได้ tower แล้วออก ได้ tower แล้วออก
Team has destroyed a tower.
ในช่วงเกมตอนนี้นะครับผมก็พยายามคุมเรื่องของ map นะครับผมไม่ให้ wave เนี่ยมันตกมากนะแต่ตอนนี้คือทั้งสองทีมนะครับกำลังคุมเรื่องของ map กันอยู่นั่นเองนะครับเพราะว่าสเกลของฮีโร่ฝั่งผมกับฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็คิดว่ากลางเกมก็ได้มันกันแน่นอนครับตอนนี้เราก็ต้องคุม map ไปก่อนนะครับทุกคนเพราะว่าตัวเราเนี่ยคุม map ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ
Desist!
รีบไปกันป้อมก่อน super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Shall be saved. Witness this!
An enemy has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Wanted!
Everyone shall assist in thine
โจมตี
You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ลมสายโซโล่ลมสายโซโล่ตัวไหนน่าเล่นบ้างครับเนี่ยตัวนี้นะครับตัวที่ผมเล่นอยู่เนี่ย ฮะมันต่อยกูโดนได้ไงเนี่ย
Holy Dragon has been defeated. The light wants it.
ไม่ได้เรียกกูยืนนิ่งอีกอะไรวะเนี่ย
ฉันขอ buff นะ ขอบคุณ
Everyone shall assist in thine execution.
เฮ้ยผมแม่งลบโซ่
skill สองยังไม่พร้อม
ออกมาแล้วมาแล้ว วันนี้หมาพี่เห่าไหมยังไม่เห่าเลยครับน้อง แต่ถ้าเองมาทักอาจจะเห่า
Everything is blessed by the light.
แม่งเช็ค แม่งเช็คขวาไม่เจอแม่งมาเช็คซ้ายต่อกูอย่างชอบ
An enemy has been defeated.
โอ้ข้างบนตายอะไรวะโดนแก้รัวๆเลยอย่างงี้กลางแตกก็เปล่า
Than the creation.
Your tower has been destroyed.
ระวังพุ่มไม้ด้วย เคลียร์ creep เลน Dark ที
The light shines above us.
มันตีคองมาเด
ระวัง Dark Slayer ให้ที ถอยศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Your team has destroyed a tower.
กำลังไป
Thou art wanted!
skill สองยังไม่พร้อม
Try fleeing me!
กำลังไป ระวังพุ่มไม้ด้วย
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
ฝากดูแลป้อมในของเราถูกโจมตี Abyssal Dragon ยังไม่เกิด
เยี่ยแม่งหาแก้จัดเลยเว้ยตอนนี้แม่งตึงจังวะ ตอนนี้แม่งตึงจัด วิเชี่ยเดินผ่านกันเป็นเพื่อนเลยอะไรวะน่ะ
Believers of the light shall be saved.
Your team has destroyed a tower.
ถอย
An ally has been defeated.
Nice assisting.
มันสู้ยากอะดีไฟอ่ะถ้าเอาตามตรง
ถอย
Onslaught.
โจมตี มาหลอก ถอย เคลียร์เลนก่อน
เทนปรับวันไหนครับไม่แน่ใจครับ ผมไม่มีข้อมูลเลยนะ
กำลังไป
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
ถอย โจมตี มาจ้า
Everything is blessed by the light.
แม่งลบโซ่กูอีกแล้วอะไรวะ
ถอย
Try fleeing me!
ถอย
เทนปรับมาจะ meta ไหมอันนี้ไม่แน่ใจเลยครับ
An enemy has been defeated.
โจมตี
Thine execution!
ฝากดูฟ้าศัตรูที่
Double kill.
ถอย
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเทนปรับมาจะ meta ไหมแต่เหมือน roam อาจจะไม่ค่อยเหมาะแล้วปะ ผมว่าเหมาะก็น่าจะแบบ
Witness this!
Nice assist.
Ultimate.
Try fleeing me!
skill ultimate ยังไม่พร้อม
เอ็ม เอ็กซ์ meta ไหมไม่น่า meta นะครับ MRX อะ MRX น่าจะแบบตกตก tier ไปนานแล้วครับ
Dark Slayer โจมตี Dark Slayer
Everyone shall assist in thine execution!
Shut down. Ultimate.
Your team has destroyed a tower.
Everyone shall assist in thine execution.
Shut down. Onslaught. Bloodbath.
โจมตีบ้านศัตรูเลย
Your team has destroyed.
โคตรตึง เกมนี้โคตรตึง ตอนนี้แผ่นนี้เล่นได้ไหมตอนนี้แผ่นนี้เล่นได้มั้งครับผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่มันเอาไป off ดีสุดเอ้ยเอาไป roam roam off น่าจะดีสุดนะ